พระธรรมยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อ หนึ่งถึงยี่สิบ ก่อนถึงงานเทศกาลปัสกาพระเยซูทรงทราบว่าถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะทรงจากโลกนี้ไปหาพระบิดา พระองค์ทรงรักพวกของพระองค์ซึ่งอยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงรักเขาจนถึงที่สุด ขณะเมื่อรับประทานอาหารเย็นอยู่นั้น มารได้ลองใจยูดาสอิสคาริโอตบุตรของซีโมนเปโตร บุตรของซีโมนให้อายัดพระองค์ไว้ พระเยซูทรงทราบว่าพระบิดาได้ประทานสิ่งทั้งปวงให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และทรงทราบว่าพระองค์มาจากพระเจ้าและจะไปหาพระเจ้า พระองค์ทรงลุกขึ้นจากการรับประทานอาหาร ทรงถอดฉลองพระองค์ออกวางไว้ และทรงเอาผ้าเช็ดตัวคาดเอวของพระองค์ แล้วก็เทน้ำลงในอ่าง และทรงเอาน้ำล้างเท้าของพวกสาวก และเช็ดด้วยผ้าที่ทรงคาดเอวไว้นั้น พระองค์ทรงมาถึงซีโมนเปโตร และเปโตรทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์จะทรงล้างเท้าของพวกข้าพระองค์หรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า สิ่งใดที่เรากระทำในขณะที่ท่านในขณะนี้ ท่านยังไม่รู้เรื่อง แต่ภายหลังท่านจะเข้าใจ เปโตรทูลพระองค์ว่า พระองค์จะทรงล้างเท้าของพวกของข้าพระองค์ไม่ได้ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ถ้าเราไม่ล้างท่านแล้ว ท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้ ซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า มิใช่แต่เท้าของข้าพระองค์เท่านั้น แต่ขอทรงโปรดล้างทั้งมือและศีรษะด้วย พระเยซูตรัสกับเขาว่า ผู้ใดที่อาบน้ำแล้ว ไม่จำเป็นต้องชำระกายอีก ล้างแต่เท้าเท่านั้น เพราะสะอาดหมดทั้งตัวแล้ว พวกท่านก็สะอาดแล้ว แต่ไม่ใช่ทุกคน เพราะพระองค์ทรงทราบว่าใครจะอายัดพระองค์ไว้ เหตุฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่า ท่านทั้งหลายไม่สะอาดทุกคน เมื่อพระองค์ทรงล้างเท้าเขาทั้งหลายแล้ว พระองค์ก็ทรงฉลองพระองค์ และประทับลงตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายเข้าใจในสิ่งที่เราได้กระทำแก่ท่านหรือ ท่านทั้งหลายเรียกเราว่าพระอาจารย์และองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านเรียกถูกแล้ว เพราะเราเป็นเช่นนั้น ฉะนั้นถ้าเราผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระอาจารย์ของท่าน ได้ล้างเท้าของพวกท่าน พวกท่านก็ควรจะล้างเท้าของกันและกันด้วย เพราะว่าเราได้วางแบบแก่ท่านแล้ว เพื่อให้ท่านทำเหมือนดังที่เราได้กระทำแก่ท่านด้วย เราบอกความจริงแก่ท่านว่า บ่าวจะเป็นใหญ่กว่านายก็ไม่ได้ และทูตจะเป็นใหญ่กว่าผู้ที่ใช้ไป ผู้ที่ใช้เขาไปก็หาไม่ได้ เมื่อท่านรู้ดังนี้แล้ว และท่านประพฤติตามท่านก็เป็นสุข เราไม่ได้พูดถึงพวกท่านสิ้นทุกคน เรารู้จักผู้ที่เราได้เลือกไว้แล้ว แต่จะต้องเป็นจริงตามข้อพระคัมภีร์ที่ว่า ผู้ที่รับประทานอาหารของเราได้ยกส้นเท้าใส่เรา เราบอกท่านทั้งหลายเดี๋ยวนี้ก่อนที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้น เพื่อว่าเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วท่านจะได้เชื่อว่าเราคือผู้นั้น เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ผู้ใดได้รับผู้ที่เราใช้ไป ผู้นั้นก็รับเราด้วย และผู้ใดได้รับเรา ผู้นั้นก็ได้รับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา เอเมน <coughs> ก็สำหรับพระธรรมวันนี้นะครับ ก็ข้อที่แตะต้องใจเนาะนะครับ ที่อย่างแรกก็คือที่บอกว่าพระเยซูเนี่ยทรงรักพวกของพระองค์นะมาก แล้วก็ทรงรักเขาจนถึงที่สุดนะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่บอกว่าถ้าเราไม่ล้างท่านแล้วท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้นะครับนะเอาสองข้อนี้ก่อนนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่านี่ก็เป็นความรักของพระเจ้านะครับ ที่พระองค์ทรงรักทุกคนที่มาถึงพระองค์จริงๆนะถ้าเราเคยอ่านในคำอธิษฐานของพระเยซูหรือเคยอ่านในพระคัมภีร์ตอนอื่นๆนะเราจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งก็คือพระเยซูพูดถึงแกะพูดถึงสาวกพูดถึงคนที่มาถึงพระองค์เนี่ยว่าพระองค์ทรงรักพวกเขาหมดทุกคน และพระองค์ไม่ปรารถนาให้สักคนเดียวเลยที่จะหลงไปนะนั่นเป็นความรักของพระเจ้าที่เราต้องมั่นใจนะวันนี้เมื่อเรามาถึงพระเจ้าเมื่อเรามารู้จักพระองค์เนี่ยพระองค์นับเราเป็นแกะและพระองค์รู้ว่าการที่เรามาถึงพระองค์เนี่ยการที่ชีวิตเราได้มารู้จักได้มาเชื่อพระองค์เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะในพระคัมภีร์เขียนว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับแต่ว่าเป็นการที่พระเจ้าได้เรียกพระเจ้าได้กำหนดเอาไว้และเมื่อเรามาถึงพระองค์เนี่ยพระองค์ก็รักพวกเราทุกๆคน อันนี้เป็นความรักที่เราต้องมั่นใจ เป็นความรักของพระเจ้าที่พระองค์บอกว่ารักจนถึงที่สุดนะ พระองค์รักเราจนถึงที่สุด และในความรักของพระองค์เราจึงเห็นว่าพระองค์ก็ได้สำแดงแบบอย่างให้กับสาวกได้เห็นนะ เมื่อพระองค์ทรงรักเขาถึงที่สุด พระองค์ก็ได้ยินดีแล้วก็ได้กระทำเป็นแบบอย่างให้พวกเขาเห็นในการได้ปรนนิบัติพวกเขาด้วยการล้างเท้านะ ซึ่งเป็นงานที่ต้อยต่ำที่สุดนะ เป็นงานที่ปกติให้ให้คนใช้ให้คนฐานะต่ำเป็นผู้ที่กระทำ แต่วันนี้พระองค์ทรงกระทำให้เขาเห็น กระทำเป็นแบบอย่างว่าในด้วยความรักเนี่ย พระองค์ได้กระทำด้วยการปรนนิบัติพวกเขา และพระองค์บอกว่าสิ่งที่พระองค์กระทำไว้เนี่ย พระองค์ทำให้เห็นเป็นแบบอย่างนะ เพื่อที่พวกเขาจะได้ปรนนิบัติซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้โดยความรักของพระเจ้า พระเจ้าได้ปรนนิบัติเราได้ทำสิ่งต่างๆในชีวิตของเรามากมาย สิ่งที่พระองค์ต้องการจากพวกเราก็คือการที่เราปรนนิบัติผู้อื่นนะครับ เราไม่ได้รับการปรนนิบัติจากพระเจ้า เรามาถึงพระเจ้าไม่ใช่เพื่อแค่มาขอมาได้รับในสิ่งที่เราต้องการนะฮะ แต่เมื่อเราได้รับจากพระองค์แล้ว เราเองก็ต้องออกไปในการที่จะรับใช้ในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ อ่ะ กลับมาที่ข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่า ถ้าเราไม่ล้างท่านแล้วท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้นะฮะ อันนี้เราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับ ว่าวันนี้เมื่อเราได้รับการชำระจากพระองค์แล้ว ซึ่งเรารู้ว่าอาจจะไม่ วันนี้เราพระเยซูไม่ได้มาล้างเท้าเราแบบ แบบเหมือนที่พระองค์ล้างสาวก แต่พระองค์ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนะ พระองค์ได้ชำระทั้งชีวิตทั้งจิตวิญญาณของเรานะ ชำระเราจากความบาป จากความอสัตย์อธรรม จากความชั่วช้า จากบาปบรรพบุรุษ จากคำแช่งสาปต่างๆ ด้วยชีวิตและพระโลหิตของพระองค์ วันนี้เมื่อเราได้ถูกชำระแล้ว เราจึงได้เข้าส่วนในพระองค์ได้นะ เราจึงเป็น เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ได้ อันนี้ให้เรามั่นใจว่าเราสามารถทำได้นะ เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ที่ล้างเรา เป็นผู้ที่ชำระเรานะครับ แต่ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า <coughs> ก็จะมีข้อคิดอยู่ว่าวันนี้พระองค์ประสงค์ที่จะล้างที่จะชำระ แต่พระองค์ไม่ใช่พระเจ้าที่บังคับนะฮะ เหมือนทุกวันนี้เนี่ยเหมือนที่เราบอกว่าข้อพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์มาเพื่อทุกคนในโลก นะแต่เราเห็นว่าไม่ใช่ทุกคนในโลกที่ได้ต้อนรับพระองค์ ไม่ใช่ทุกคนในโลกที่ยอมให้พระองค์ ชำระล้างชีวิตจิตวิญญาณเขา ไม่ใช่ทุกคนที่ยอม นะในการรับการล้าง คือไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อนั่นเอง และพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าที่บังคับ เมื่อพระองค์เป็นสุภาพบุรุษที่ไม่บังคับและให้การตัดสินใจ อยู่ที่ผู้คนเอง เราจึงเห็นคน เราจึงเห็นว่าเนี่ยแม้ว่าพระองค์มาเพื่อทุกคน แต่คนไหนปฏิเสธเขาก็ไม่ได้รับการชำระ เหมือน เวลาเนี้ยพระองค์จะล้างเปโตรเนี่ย เปโตรก็ปฏิเสธนะถามว่าถ้าเปโตรปฏิเสธแล้วพระเยซูไม่ได้พูดต่อไปจนเปโตรยอมให้พระองค์ล้างเนี่ย พระองค์เปโตรจะได้รับการล้างไหมเปโตรก็ไม่ได้รับการล้างนะครับ เหมือนคนในโลกเหมือนกันพระเยซูมาเพื่อพวกเขา แต่หลายคนก็ไม่ยอมให้พระองค์มาล้างมาชำระ เพราะว่าคิดว่าชีวิตเขาดีอยู่แล้วนะ คิดว่าตัวตนเขาดีอยู่แล้วนะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ เราเองก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะ พูด นะครับในการที่จะ นำความจริงให้เขาได้เห็น เพื่อที่เขาจะตระหนักว่าชีวิตเขาต้องการ การชำระ เหมือนที่วันนี้พระเยซูเองก็พูดกับเปโตร แล้วเปโตรก็ยอมในที่สุดเปิดใจแล้วก็บอกว่าขอพระองค์ชำระเถอะนะไม่ใช่แค่เท้านะแต่ทั้งหัวทั้ง ทั้ง หัวทั้งมือด้วยชำระให้หมดเลย นะครับ นั่นก็ ทำให้เราเห็นว่า เป็นภาพเหมือนกันนะว่า บางคนอาจจะปฏิเสธ ในตอนแรกแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะปฏิเสธ ไปจน ที่ถึงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้อยคำแห่งความจริง ที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้และจำเป็นต้องมี ก็จะเป็นถ้อยคำที่สามารถ เปิด ตาของเขาเปิดใจของเขาให้เขาได้เห็นแล้วก็ยอมรับ การชำระของพระเจ้าได้นะครับ นะพระเยซูบอกว่าผู้ที่อาบน้ำแล้วไม่จำเป็นต้องชำระกายอีกล้างแต่เท้าเท่านั้นเพราะสะอาดหมดทั้งตัวแล้ว แต่พวกท่านก็สะอาดแล้วแต่ไม่ใช่ทุกคน <coughs> นะ ก็เหมือนที่เวเนก้าแบ่งปันมาว่า เนี่ยคือความการชำระในฝ่ายวิญญาณเนี่ยก็เป็น สิ่งที่สำคัญนะ ในเวลานี้ภาพภาพเราเห็นว่า เนี่ยไม่ใช่ทุกคนคือยูดาสเนี่ยเวลาเนี้ยแม้เขาดูเหมือนเดินกับพระเยซู นะดูเหมือน มีหน้าที่รับผิดชอบในการงานของพระเจ้านะเป็นคนดูแลการเงินนะ แต่ว่าในใจของเขาพระเยซูไม่ใช่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเขาเพราะว่าเขากำลังปรนนิบัติเงินทองนะครับ นะแต่ว่า สำหรับสาวกเนี่ย พระเยซูบอกว่า เขาได้รับการชำระและสะอาดแล้วทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่ เราก็ต้องตระหนักแล้วก็มั่นใจนะว่า อาจจะบอกว่าเราอาจจะต้องสำรวจนะท่าทีในใจของเรานะว่าเอ๊ะ เรามั่นใจไหมว่าพระองค์เป็น พระเจ้าของเราจริงๆนะเอ๊ะวันนี้เราไป วันนี้เราไปโบสถ์หรือวันนี้เรารับใช้พระเจ้าอยู่ เนี่ยเพราะว่าเพราะอะไรเพราะท่าทีอะไรในใจนะ เรากำลังทำงานของพระเจ้าหรือเรากำลังไปโบสถ์ เพราะว่าเราไปหาพระเจ้าจริงๆ เพราะเราต้องการรู้จักพระองค์มากขึ้น เพราะเพราะว่าเรารักพระองค์เหลือเกินเพราะว่าพระองค์ทรงรักและไถ่เรา หรือว่าเพราะว่าเราแค่ไป หาเพื่อน หรือเราแค่ไม่รู้จะทำอะไรอยู่บ้านก็ไม่รู้ว่ายังไงไปโบสถ์แล้วกันไปหาเพื่อนไปพูดคุยนะไปได้ไปเมาส์กันหรือว่าได้ไป อ่าอะไรยังไงนะ หรือว่าเรารับใช้พระเจ้าเพราะว่าเพราะว่าเออนะมันมันเป็นงานที่ดูดูดูเออดูคนยกย่องนะได้เกียรตินะ หรือหรือว่าเอ๊ะเพราะมัน มันถูกอาจารย์กำหนดมาเนี่ยเลยต้องทำเสียไม่ได้ใจใจไม่อยากทำหรอก เรารับใช้พระเจ้าด้วยท่าทีแบบไหน นะครับเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องกลับมา สำรวจ ดูตัวเราเองนะ เพื่อที่ถ้ามันมีท่าทีในใจที่ผิด เราก็จะได้กลับใจเสีย นะเราอย่าเพื่อที่เราจะไม่เป็นเหมือนยูดาสนะ ที่ดูเหมือนก็ รับใช้ทำการงานของพระเจ้านะเออไม่ใช่แค่เป็นสาวกไม่ใช่เป็นแค่ผู้เชื่อติดตามนะ แต่มีหน้าที่ด้วยเพราะว่าเป็นคนถือกล่องเงินคือมีความรับผิดชอบนะดูแลการเงินดูแลเรื่องเงิน แต่จริงๆแล้วสุดท้ายเราเห็นว่าสิ่งที่เขาทำนั่นแหละ ไม่ใช่เพราะว่าความรับผิดชอบอะไรเลยแต่เพราะว่า เงินทองเป็นพระเจ้าของเขานะเพราะในใจของเขา ปรนนิบัติเงินทองแล้วก็ใช้โอกาสเนี้ยในการที่จะยักยอกเงินทองนะ นั่นก็เป็น บทเรียน อีกบทเรียนหนึ่งนะครับว่า เราดูแต่ภายนอกไม่ได้จริงๆนะบางคนอาจจะดูดูดีแต่ว่า ถ้าท่าทีในใจผิดอ่ะพระเจ้าก็ทรงทราบ พระคัมภีร์บอกอยู่แล้วว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทอดพระเนตรที่จิตใจ นะพระองค์ทรงตัดสินและให้บำเหน็จรางวัลต่างๆ ก็ตามท่าทีในใจของเรานะครับเพราะฉะนั้น เราจะทำอะไรท่าทีในใจเราต้อง อคอยหมั่นตรวจสอบนะว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับนะแล้วก็เรื่องอะไรอีก นะก็กลับมาในเรื่องของที่พระองค์บอกว่าพระองค์วางแบบอย่างให้นะ นะบ่าวจะเป็นใหญ่กว่านายไม่ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่ เราก็ได้บทเรียนว่า วันนี้ พระเยซูก็วางแบบอย่างจริงๆพระองค์วางแบบอย่างให้เราได้เห็นได้ดำเนินตาม แทบจะครบทุกเรื่องแหละทั้งในเรื่องการอธิษฐานทั้งในเรื่องความรักทั้งในเรื่องความให้อภัยทั้งในเรื่องการรับใช้ทั้งในเรื่องการประกาศทั้งในเรื่องของการ ใช้ของประทานต่างๆในการขับผีในการรักษาโรค โอ้คือพระองค์ได้ทำให้เราเห็นเป็นแบบอย่างไว้หมดแล้วนะครับนะทั้งในด้านของการปฏิบัติ วันนี้ สิ่งที่เรา จะทำนะเราก็แค่เรียนรู้จากพระองค์นะอ่านดูฟังดูนะศึกษาดูใคร่ครวญดู ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งดีที่พระองค์ได้กระทำ นะจริงๆสิ่งที่พระองค์กระทำก็ดีทุกอย่างนั่นแหละ แล้วเราก็กระทำตามนั่นเองนะฮะนะ ก็เป็น <coughs> นะก็จะจบลงที่ข้อสุดท้ายนะที่พระองค์บอกว่า ผู้ใดได้รับเราผู้ที่เราใช้ไปผู้นั้นก็รับเราด้วยและผู้ใดได้รับเรา ผู้นั้นก็ได้รับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามานะครับก็เหมือนที่พี่น้องก็แบ่งปันแล้วจริงๆแล้ว เราว่าเราเคยพูดกันเสมอนะว่าวันนี้ใครที่ต้อนรับ เรานะเขาก็ต้อนรับพระเจ้า นะวันนี้ใครต้อนรับพระเยซูพระองค์บอกว่า ใครที่ต้อนรับสาวกของพระองค์เขาก็ต้อนรับพระเยซูและใครที่ต้อนรับพระเยซูเขาก็ต้อนรับ พระเจ้าพระบิดาด้วยนะครับ นะวันนี้ เราขอบคุณพระเจ้านกเชื่อว่าพวกเราเนี่ยได้ต้อนรับพระองค์และเราก็ได้ต้อนรับ พระบิดาต้อนรับพระเจ้า ด้วยเหตุนี้วันนี้อยากจะย้ำ ให้เรามั่นใจนะว่าวันนี้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ย เรา เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์เราได้เข้าสวนในพระองค์แล้ว ในการที่เราอยู่ในโลกนี้ทุกๆวันเนี่ย วันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เพราะว่าเราได้เคยต้อนรับพระองค์มาและพระองค์เมื่อเราต้อนรับพระองค์แล้ว พระองค์ก็ยังอยู่กับเราพระองค์ไม่ได้จากเราไปไหน นะถ้าเราไม่ได้ไล่พระองค์ออกไปถ้าเราไม่ได้ปฏิเสธพระองค์นะ พระองค์ก็ยังอยู่ในชีวิตของเรานะเหมือนดังคำอธิษฐานที่พระองค์ได้อธิษฐานเอาไว้ ว่าขอให้สาวกของพระองค์เนี่ยได้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ และเมื่อเราได้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์เราก็ได้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าด้วยนะครับพระบิดาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ ก็วันนี้หนุนใจพวกเราว่า เมื่อเราตระหนักว่าในชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเราแต่เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าเนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ย เราก็ควรจะทำให้สมกับการที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ เหมือนกับที่พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราเป็นลูกของความสว่าง ก็ให้เราประพฤติตัวดำเนินชีวิตให้สมกับที่เราเป็นลูกของความสว่างนั้น นะครับนะเอเมนไหมครับ